สวัสดีครับวันนี้แอดมินมาอยู่ที่ นี่นะฮะเขาเรียกว่าอาคารโดมบริหาร นะครับ นี่เห็นธงชาติ ไหมฮะเห็นธงชาติไหมครับ นี่เป็นที่เกิดเหตุนะฮะที่ว่า มี <coughs> นักเรียน ไม่รู้ว่าเป็นนักเรียนหรือเปล่านะครับ นะไม่รู้ว่าเป็นนักศึกษาที่ไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเรียนจบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ มาทำการปลดธงนะครับ นี่ฮะบรรยากาศนี่ นะก็เป็น ตอนเย็นนี้ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ นี่ฮะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่พระอาทิตย์กำลังตกนะครับวันนี้แอดมินมาทำไมฮะ ก็จะมานี่ฮะ เอาส้มมาให้เป็นของรางวัล ให้กับ พี่ยามนะครับที่สามารถ ปกป้องธงชาตินะฮะ ผืนนั้นได้นะครับ เรียกว่าเก่งกว่าตำรวจอีกฮะ นะ นี่ฮะบรรยากาศก็ ใครไปใครมาก็ได้หมดนะครับตรงนี้ นะก็เลยเป็นจุดที่ว่า ไอ้พวกนั้นมันมาจะเปลี่ยนชักธงชาตินะครับ ตอนนี้เขาก็คงมีการ ปรับเปลี่ยนการชักธงไม่ให้เอาเชือกลงมาตรง ข้างล่างสุดแล้วนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศครับ นักศึกษาไม่มีนะฮะ ตอนนี้วันนี้วันหยุดนะครับ ไม่รู้ว่าแอดมินจะโดนตีหัวหรือเปล่านะฮะเพราะเด็ก <coughs> เด็กธรรมศาสตร์นี่เป็นพวก สามนิ้วเยอะเหมือนกันนะ นี่แอดมินไม่รู้ว่าจะโดนตีหัวหรือเปล่า นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปตามหา รปภ.ที่ ช่วยเซฟธงชาติให้ดีกว่าครับ นะฮะอ่ะแอดมินจอดรถเรียบร้อยนะครับ นะจอดรถเรียบร้อยตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าเอาเชือกนี้ไปไว้ข้างบนเรียบร้อยนะฮะ ไม่มีการให้ใครจะมาชักธงง่ายๆแล้วนะครับ นะ นี่ฮะแอดมินก็ เอาส้มมานะครับเอาส้มมานะมาให้พี่เขา เดี๋ยวไปตามหากันครับ นะ <coughs> เดี๋ยวเราไปตามหากันครับ นี่ฮะ ธงชาติครับธงชาติ นี่เป็นบริเวณที่เกิดเหตุนะฮะเมื่อวานนี้ 6 โมงพอดีครับ6 โมงเดี๋ยวดูเขาชักธงชาติก่อนดีกว่า นะ เนี่ยเป็นบริเวณรอบๆนะ6 โมงพอดีเลยฮะ เดี๋ยวเขาชักธงชาติเสร็จเดี๋ยวเอาส้มมาให้เขาดีกว่า นะ อ่ะ 18 นาฬิกาครับก็เป็นการ ชักธงชาติลงนะฮะ นะนี่ฮะชักธงชาติลงแล้วครับ นะฮะ 6 โมงเย็นชักธงชาติลงครับ นี่ อ่ะ เราเดินเอาส้มไปให้ พี่ยามดีกว่าฮะนี่ฮะ พี่ยามนะนี่ฮะอยู่ข้างในมั้งฮะ นะแถวนี้ไม่มียามนั่งเฝ้าแล้วนะครับ น่าจะอยู่ข้างบนนะ มียามหน้าตึกอยู่คนหนึ่ง นะเจอแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินไปให้ส้มแกดีกว่า สวัสดีครับ เอาส้มมาให้ครับ พี่ใช่ที่ว่าไปห้ามนักเรียนชักธงป่ะครับ อ๋อสวัสดีครับ ผมเอาส้มมาให้ครับเป็น กำลังใจให้พี่ครับในการ ปกป้องธงชาติครับ ผมขอถ่ายรูปหน่อยนะพี่ ขอบคุณครับ
อะไร นั่นหมดเลย
พี่
ผมจะโดนนั่นด้วย
อ๋อ อันนี้เป็นพี่ที่ว่าปกป้องธงชาติ
ผมแต่ผมไม่ยอมหรอกไงก็ <laughs> ดีมาไม่กี่คนมาสามคน
พี่ใจสู้มากเลยพี่ไม่กลัวพี่เก่งกว่าตำรวจ
อ๋อที่ของหลวงที่ขึ้น
ใช่ใช่ นี่มีคนให้กำลังใจพี่เยอะแยะเลยผมไปโพสต์เฟซบุ๊กไว้ ฮะ พี่อยากจะบอก กลุ่มคนว่าไงมั่งพี่
ตรงไอ้สถาบัน
อย่าทำเลย
ไปนะไม่ได้อย่าเลย
นะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ นะเราก็ให้ส้มเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ถ้าใครอยากให้กำลังใจก็เอาส้มเอาของอะไรมาให้พี่แกได้นะฮะ นะ <coughs> อ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับ ลำแต่ลำว่า ยายปินลาบคั่วโทร 080-296-9956 สีพันวาภูเก็ตสีพันวาภูเก็ต รีสอร์ทสุดหรูรีสอร์ท5ดาวโรงแรมของคนมีระดับ รีสอร์ท ของคนรักสถาบันสีพันวาสีพันวาเท่านั้นพักแล้วมีความสบายใจพักแล้วมีความสุขพักแล้วมีความโอ้โหสบายใจมากๆสีพันวาภูเก็ตเท่านั้น